ได้รับทุเรียนแล้วค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะที่แกะมา เนื้อเน้นๆค่ะ เปลือกบางมาก อันนี้นะคะ พูนี้นะคะ มีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ ดูที่โชว์นี้นะคะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ แล้วเปลือกน้องเขาบางมาก คือแบบว่าฟินแบบ ดูสิแบบโหใหญ่เท่าหน้าเลย แบบจับแล้วแบบ หนักมากลูกนี้ พูนี้หนักมาก โอ้ยแบบ อดใจรอไม่ไหวอยากจะกินแล้ว เดี๋ยวรอแกะให้เสร็จก่อนนะคะ ใครสายนี้เชิญได้เลยค่ะ จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ฟินมาก กินมาจนเหลือพูสุดท้ายค่ะ ดูสภาพหน้าตาไม่อยากให้หมดเลย
<laughs> เก็บไว้ให้โกะมันดูตอนโต โอ้โหเนื้อเยอะมาก <laughs> อื้อหือ
สั่งไปไม่ผิดหวังเลยค่ะ
อื้อหือ
เนื้อเน้นๆค่ะ เม็ดลีบมากเป็นการกินทุเรียนที่ฟินมาก
อื้อหื อ พี่อยากแกล้งมาม่ามา พี่กินหน่อยพี่กิน อร่อยไหม อื้อหือ
จิ
อื้อหือ อื้อหือ
มีเส้นด้วยอ่ะ
อืม
เส้นอ่ะ
เม็ดลีบมาก
เม็ดจี้จี้
เม็ดลีบมาก
ออกนะ
เดี๋ยวมาเอาออกให้แป๊บนึง นี่เม็ด
เม็ดตรงนี้ได้
เขา โอ้ โอ้
กุ้ง
อุ้ย เดี๋ยวนะ เม็ดมันแค่เนี้ย เม็ดมันบางมากเม็ดแค่นี้ เม็ดบางบางเฉียบ โก
แม่มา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 
อร่อยไหม
ใช่ แม่แม่
อื้อหือ
แม่
อื
แม่นี่แม่น่ะ แม่
ม
แม่
ให้กบกิน
แม่ แม่อยู่หน้าหน้า แม่ เม็ดเข้าไปอ่ะ
กินเยอะๆ อืม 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 ไม่อยากให้หมดเลย อยากแกล้งมา พี่ลูกมันแกล้งหนูมันเอามือมาจุ่มในทุเรียนหนูอ่ะเป็นรูเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ น้องทุเรียนของมาม่า เป็นรูเลย ไม่ พี่อย่าทำไม่อยากให้หมดเลยอ่ะมากินแล้วนะมากินแล้วนะมากินแล้วนะ แกล้งหนูจนเจ็บไหล่อ่ะไม่รู้ไหล่หลุดหรือเปล่าเนี่ย เอาอีกแล้ว